อืมใช่
ไม่ต้องปรุงเลย โอ้มาแล้ว เป็นชามไม้นะฮะที่ผมสั่งเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แค่ชามก็โดนใจแล้ว
สื่อมวลชนร่วมทำข่าว
ถ้วยใหญ่มาก
ใหญ่เท่าพุงเลย
แต่จริงๆก็ สวยดิก็
ที่สั่งเพราะผมชอบถ้วยอะชามมันเป็นชามไม้อะนะ เนี่ย
ครั้งก่อนปอมาไม่เห็นใช่ไหม แต่แปลก นี่ ข้าวนี้พี่แป้กินอิ่มไหมเนี่ย
โอ้โห กินกันเป็นถาดๆกันไปเลย ชามก็ชามไม้เบิ่มกันไปเลยอันนี้50 บาทนะครับเป็นต้มยำน้ำข้น
อันนี้ 59
อันนี้เท่าไหร่นะ
59ใส่ไข่
59 บาท
ถ้าเพิ่มไข่69เพิ่มไข่อีก 10บาท
ถ้าเพิ่มไข่60นะครับ
เออ
วันนี้พาน้องชายน้องสาวมา ล่อกันเป็นถาดกันเลยทีเดียว
หมูทอดอ่ะ น้ำหอมเคี้ยวเบาๆครับ ต้องฝึกครับต้องฝึก เดี๋ยวไปรับราชการครูผู้ช่วย ประกาศยังที่นี่ประกาศยัง ประกาศแล้วเหรอ ติดไหม
ไม่ติดเลยครับ
ว่าแล้วเชียวเงียบเลย โอ้มันก็ยากอะมีแต่คนบอกว่ายาก
นี่ขนาด น้องสาวผมแบ่งไปครึ่งหนึ่งเลยนะยังบัดเอฟเลย
อืม ใหญ่มาก
59 บาท
อืม
59
จาน
อันนี้ 50 บาทนะฮะแต่ถ้ากะเพราจะเพิ่มไข่ก็
เพิ่มไข่
เป็นเท่าไหร่นะ
ค่ะ
เป็น69 บาท
69 บาทก็เพิ่มอีก10 บาทเองถ้าเพิ่มไข่
อืมใช่
ไม่ต้องปรุงเลย อร่อย ผมสั่งเป็นเส้นบะหมี่ ต้มยำ น้ำข้นมันก็ถึงจะได้ถ้วยแบบนี้ ถ้วยไม้ก็คลาสสิกดี อร่อยไม่ต้องปรุง กะเพราแค่59 บาทเองถูกมาก กินกัน 2 คนอิ่มอ่ะถาดนึง
อร่อยมาก
ปกติเรากินกะเพราก็จานละ30-40อ่ะ
ใช่
นี่ดูเลยฮะ น้องสาวผมแบ่งไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ ยังเหลืออีกกองเบ้อเร่อเลย
อืม แค่ชิ้นเดียว
เนี่ยมันเป็นเหมือนน้ำ ไม่เรียกน้ำหรอวะ
น้ำปรุงนั่นแหละ
น้ำปรุง
ก็ที่นู่นเขาก็เป็นสูตร
น้ำสูตรเพื่อเขาจะได้ให้ใครทำก็ได้ไง
อืม น่าจะสองจาน
สั่งบ่เหลือ
แต่พี่
เสือบ่ยั่ง หมดทั้งสองถาด และหนึ่งชามไม้ยักษ์